ฮัลโหลนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับรายการ catmilk TV นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Stardew Valley นะครับ โอเค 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 ช่างมาเถอะ วันนี้เราทำอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว part ที่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็มันหายไปนานเหลือเกิน ส่วน part ที่แล้วเดี๋ยวผมจะลงให้วันนี้ ลืมแล้วแหละว่าต้องกด <laughs> เลย โอเค โอ้ เก็บ ครับ โอเค ผมเพิ่งเล่นไปแค่4ชั่วโมงเอง ต่อ นี่ โอเค เหลือ12อัน what the fuck โคตรเยอะ โอเค ก็ ตรงนี้ ตรงนี้ 6อันเป๊ะ โอเค เรียบร้อย เหลือรดน้ำครับ แต่เอาน้ำนี่ไว้ให้โคโต้น้ำเหลือ เอาไปเลย ให้ ได้นานนะวะนะ เดี๋ยวโคโต้มันของพี่เอกนี่หว่า กูติดพี่เอกมา จับบ้า จับบ้าเดอะฮัท แม่ เราลืมเพิ่มเสียงใหม่ เดี๋ยวเสียงมันจะเบาไป โอเค ต่อ รถขับได้ มีพวงมาลัย มีเกียร์นะครับ โอเค ครบแล้ว โคโต้ ฮะ ดีมาก ป่ะ เราเอาถั่วกินบีนไปขาย ถั่วกินบีน มีคุณประโยชน์หลากหลาย โตปาส เอาไปบริจาคใช่ไหม โอเค แซลมอนเบอร์รี่ ดีไม่มีทูน่าเบอร์รี่ งอดงอดงอนเตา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  โอ้ย เจอของด้วยเว้ย แดกได้ปะแดกได้ เก็บกลับ แดกได้ แดกดี นี่ 10 โมงแล้ว เราไปหา อาบิเกล อาบิเกล เกล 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 quest อะไรนี่ Make us happy กินบีน กูเพิ่งขาย ไอสัตว์กัด ไอหัวดอ รอครับ โอ้ เสียงปิดวันพุธ yeah เก็บไว้ ไง อเล็กซ์ เอิ่ม อือหือ เอิ่ม อืม เอิ่ม อู้เลวิส เอ้ย เอ้ย อื้อหือเห็นแล้ว เดี๋ยว <laughs> ตอนแรกจะเดินไปคุยกับเลวิส แล้วก็ไปเก็บแซลมอนเบอร์รี่ Hi cat taking a break from your work. Me too. Oh nothing. อะไรคลาสโอ้โห ไปเรียนออนไลน์ครับ เรียนฟิสิกส์ออนไลน์ สุดยอดไปเลย ท่านเลวิส Take collect จะเก็บภาษีให้ได้ใช่ไหม ขโมยภาษี แซลมอนเบอร์รี่ เดี๋ยว วันนี้วันอะไร ให้ครบแล้ว เอาโทปาสไปบริจาค แล้วก็ไปเมือง บริจาคตรงไหนดี บริจาคอยู่สมุมเลย นี่แหละ สุดยอด ไม่ต้องดูหาอะไรกันแล้วหวัดดีเด็กๆ มีหนังสือหายไปตรงนี้ เราไปแหละ เรารีบ เราไปเมือง ไปเมืองก่อน ไปเมือง โจจา โจจา .net อยากลองใช้มากเลย ดูจะทุเรศขนาดไหน เหมือนสภาพของ Apple ตอนนี้วะ เดินไปตรงนี้แล้วมันจะมีทางไปใหม่ มีด้วย โคตรเจ๋งไปเลย ตันไอ้สัตว์ แล้วให้กูเดินอ้อมตั้งนาน โอ้ โอ้ย ต้องมาเดินขึ้นบันไดตรงนี้ โคตรเกลียดทางแบบซิกแซกเลย ปั๊ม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  โอเค เดี๋ยวเราดูอันนี้กันครับ โอ้โห ยังขาดอยู่เยอะอยู่ อ่าฮะ กรีนบีนเพิ่งขาย ไม่เป็นไรครับ เรารอโตยังทันอยู่เพิ่งวันที่ 17 เอง ไปเลย เราต้องเลี้ยวเข้าตามสัญญา นี่แซลมอนเบอร์รี่อีกแล้ว แล้วก็อันนี้ลีก แซลมอนเบอร์รี่ มีต้นไม้ ไม่ตัดครับ ตัดแม่งก็ร่วงน้ำอยู่ดี ไป เราจะไปลงเมือง พลังงานเหลือหน่อยด้วย แซลมอนเบอร์รี่อะชิบหาย เฮ้ย แซลมอนเบอร์รี่ เยอะจังเลย แซลมอนเบอร์รี่ เราลงลิฟต์เกือบลงบันไดแล้ว ไอ้ชิบหาย โอ้โห ข้างหน้ากูเลย ไอเนี่ย ตายก่อนเลย ไอ้หนอนเวนเนี่ย โอเค เราจะไปหลบสลามแป๊บ หนอนเยอะชิบหาย อ้าย งานงอก รีบหาทางลงเลยมึงเอ้ย นี่เจอกูไปแหละ โอ้ย มีแต่ monster อีก สลามยักษ์ มาเทียตัวสิ ทำไมไม่มาทีละตัวเรา อย่ากระโดดสิเฮ้ย มันมาหลายตัว มันมาหลายตัว ตรงนี้ก็เยอะ งานงอก ไอห่านี่มาจากไหนเนี่ย หลายตัวละ หลายตัวละ ไอสลามไม่เท่าไหร่ เอ้ย ไอลอยหลังชาวบ้านเขาอีก ไอแรงงานงอก มันเบอร์รี่ แดก แดก แดกอีก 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 เขียวกระจี น่ะ แล้วจะอ้อมทำไมวะเนี่ย ลูกๆสลามทั้งหลายเข้ามาหาพ่อมา มาตายหากันให้หมด ตายหาอเนี่ย เร็วๆ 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 ตาย ตายให้หมดเร็ว อย่างนั้นแหละ มาอีกแล้ว มาเคลียร์กันข้างบน จะดิฟทำไมวะเนี่ย มะเขือเทศ มะเขือเทศ กะหล่ำปี ต้นหอม มาเลย บ่นถึงผัก หิว ตายห่าเพราะไอ้แมลงหัวดอเนี่ย แดกก้อน โอ้ย ค่อยยังชั่วไปตีสลามต่อครับ มา มาแล้ว นี่เลย มา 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 อย่างนั้นสิ เออ แค่นั้นแหละ เสียงมันเหมือนมีอยู่อะ ไม่มีเหรอ อ้าว หลอกตัวเองมีงี้ด้วย มาเร็ว มาเร็ว เลือดมันเยอะเยอะ เร็ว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  เอามาเร็ว มาเร็ว เยอะเยอะ หลังๆเริ่มเยอะ นั่นแหละ เออ อยู่นิ่งๆให้กูตีอย่างเงี้ยก็จบเปล่าวะ เออ เยอะจัง โอ้ย หนืดหนืด กว่าจะตายกันหมด จะบ้าตาย อันนี้แดกเข้าไปครับ เสร็จปุ๊บก็แดกอันนี้ต่อ เอื้อ หิว เพิ่มเยอะเยอะ มี2ตัวอีก มาอีกแล้ว ไปไกลไปไกล เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัว ไปไหนวะ มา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  มาดิ นี่สมน้ำหน้า รอบนี้เขาเรียกว่าฝึกมาอย่างโปร แต่ก็จะตายแล้ว โอ้ย damage แค่3เนี่ย เอาอะไรเนี่ย หมดแล้ว ตรงนี้ไปทางนู้น เราน่าจะได้ตัดฉากนี้กันยาวๆ โคตรเยอะเลย ตาย ตาย ตายเร็วๆสิ ตาแดงด้วย ตาแดง มีตาแดง เป็นโรคก็ไม่บอก ด้วยความเร็วแสงครับ แล้วล่อมา เราต้องเล่นได้แค่ทีละตัว เนี่ย มันชอบอย่างนี้ไง จะอ้อมทำไมข้างๆหายละ นอนดึกอีกแล้ว ท้ายก็ไม่ได้ลง โอ้ โอ้ ไป รีบไป เจอทางลงจะเป็นอะไรที่ดีมาก เออ เจอจริงๆเว้ย มันชอบอยู่ทางลง มันชอบอยู่ไอ้ตรงบันไดอย่างเงี้ยเลย ไม่เข้าใจ ตีหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่รีบ ทิ้ง โอเค กลับบ้าน พรุ่งนี้มาใหม่ ไม่เคยลงได้เกินชั้น 20 เลย ไม่เข้าใจ ไป กลับบ้านนอน ทางนี้จะเดินเร็วกว่าไหม นี่ทางนี้เลย เขาเรียกว่าทางแนะนำทางพิเศษทางด่วน โอ้ แซลมอนเบอร์รี่โคตรเยอะ แซลมอนเบอร์รี่ แซลมอน ชิบหายวิ่งกลับก่อน เดี๋ยวงานงอกครับ ไม่ทันแน่เลย อะไรวะ รีบไปไหนวะเนี่ย ไอ้มัน โอ้ เย่ โอ้โห อะไรวะ สุดยอด farming เพิ่ม ได้สเปงเกิล combat เพิ่ม ได้ยาเพิ่มเลือด สุดยอด วันที่18ตื่นมา พร้อมกับ energy เต็ม what the fuck เต็มได้ด้วยเหรอ โอ้ วันช่างสวยงามวันนี้ เราต้องรดน้ำไปทีละแบบโคตรโคตรเยอะ โคตรโคตรเยอะ น่าจะแบบรดน้ำแล้วไม่เสีย energy เนี่ยแม่งรดพื้นเนี่ยน่ารำคาญมากเลย วับวับจดหมายนี่ว่า ไม่ดู แค่ you lucky found you แล้วนะ ลีนัทเจอกู ลีนัทมาบุกบ้านกู โอ้ย เอามาแป๊บหนึ่ง เอามาแปะไว้สักตรงนี้อ่ะ รดน้ำต่อครับ ตอนแรกกะจะไปทำตอนที่มันมีโคออปอะครับ แต่คือแบบไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้ว โอเวอร์วอทก็ไม่มี GTA ก็ขี้เกียจเล่น GTA มันเซฟหาย ขี้เกียจทำต่อเลยเนี่ย หนักใจครับ หนักใจ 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 น้ำหมด โอ้ย น้ำหมด น้ำหมด น้ำหมดแล้วเนี่ย โอ้โห Energy นี่ แดกอย่างกับแบบ เล่นขี้ เล่นขี้ ยอด อันนี้แหละที่เราต้องการ รถ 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 รีบซื้อครับ รถ คนละรถ ขับได้ด้วย โอเค เรียบร้อย แดกแซลมอนเบอร์รี่ ค่อยชัวร์ โอเค เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เพลง โอเคนะครับ มาต่อกันเลย ต่อกันเลย เราไปบ้านอาบิเกลดีกว่า วันนี้เปิดนี่ว่า วันนี้เปิด โอเค เลย ไปไปไป จะถึงยัง ถึงแล้ว เย่ ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้น Hello welcome to BR How can I help you อ้าว How can I help you แม่สุดยอด นี่มันโมลิส แอม แอม โจ โมลิส เดอะโจจ้าแมน <laughs> Came and get for couple for 50% off of your purchase ให้ส่วนลดนี่หว่า 50% ส่วนลด 50% มีใครจะเอาไหม อือหือ อือหือ โอ้ย ฉันไม่สามารถขายในราคานั้นได้หรอก ฉันขาดทุนตายห่าเลย น่าสงสาร It must so difficult for you to lose the loyal customer like that. เสียลูกค้าประจำมันยากเสียหน่อยที่เสียลูกค้าประจำไปอย่างนั้นนะ ชอบหน้ายิ้มเขามากเลย สุดยอดเลยคุณโจจ้า เสียกไม่มีโจจ้า .net ขาย มีอะไรให้ซื้อไหมไปไม่เป็นไร เราขี้เกียจซื้อ เราจะไป โอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ถ้า50ซะขนาดนี้ โอเค อ้าว ทำไมคุยไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุยไม่ได้ ยอดไปเลย น่าจะไปกดใช้ดาบนะครับ ดาบหัวดอมาก โอเค เรา for sale อัปเกรด 2,000 not now ตังเพิ่งมี 2,000 รีบไปไหนวะ เรามี quest อะไรเรือบาง 40 ชั้น 40 บิลคอป แล้วก็ บิงกัตกินบีน ยังไม่ได้เลยกัต รอก่อน โห วันนี้วันสุดท้ายช่างแม่งกัตแม่งแดกก็กินบีนอะ เราไปลง เมือง ลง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 เมือง ลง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  โอเค ไปกันเลย สุดยอดไปเลย เพาะเชาะแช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 ะ อ้าวหวัดดีดีนัด ไม่ได้อ่านขี้เกียจ มันไม่ได้ฟังที่เขาพูดอะ ไอ้ดอสลามเอ้ย แล้วหันกลับไม่ได้เนี่ย ระยำมาก ไปสักไก่เลยเฮ้ย เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว โอเค น่าสงสารเขานะครับ เราต้องลงไปชั้นล่าง เราหาทางลงไม่เจอ โอ้โห มันลังหรืออะไรวะเนี่ย ตายเฮ้อะ ไอ้พวกนี้เนี่ย เออ ดีมาก อุ้ย ของดีครับ ของดีต้องเก็บไว้ ไฟเบอร์ดีกว่า ตบกล้อง เมื่อวานปลูกผักเลยมาสาย มาแล้ว อ้าว ทางลงอยู่นี่ ลาก่อนเพื่อน เจอกัน ลูกๆของพวกแกต้องตายให้หมด จงไม่มีแมลงในโลกนี้ กูเกลียดแมลง ควาดเอามา แล้วไม่เก็บของเลยเมื่อวาน นอนแล้วลืมตื่น เอ้ย นอนแล้วลืมตื่นขึ้นมาแล้วลืมเก็บของ เออ นอนแล้วลืมตื่นคืออะไรวะ ตายนี่ว่ะ Copper ore Copper ore copper ore copper ทั้งหมด คนละ ore มาอีกแล้ว แหม นี่ดู มีเกราะป้องกันเว้ย บินผ่านกูอีก ต้องจะดิฟไปไหนวะเนี่ย ตายห่าเหอะ ไอ้หนอนเวน ตายห่าซะ มันจะกระเด็นไปไหนวะเนี่ย โอ้โห copper ore ขอทางลงหน่อย อ้าว ไอ้หนอนเวนนี่ก็มา เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับไปนี่ดีกว่า เรากลับไปซื้อของร้านกัด ร้านกัด มาตัวสองตัว เยอะจังวะ บินไป จงบินไป ตาย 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 ไอตัว เอามาจากไหนวะเนี่ย ไปตายให้หมดไอพวกเนี้ย ไปเกิดใหม่ซะ โอ้ย โอ้ย ตายสักที โอ้โห เยอะไปไหนวะเนี่ย ไปฟักไข่ตอนไหนไอ้น้อง กว่าจะตาย อาหารหมดแล้วด้วย ชิบหาย ยังมีสลามอยู่อีก ทางลง ทางลง ไม่ได้แดกกูสลาม เจอทางลงแล้ว ชั้น19แล้ว อุ้ย ชั้นนี้ copper เยอะ อย่าบอกว่าเป็นทางวนๆ ด้วยความเทพครับ เราถึงมาถึงจุดนี้ได้ อุ้ย เจอของ โยนทิ้ง เคปแครอทเป็นอะไรที่ดีมากครับ แดก magnet ring magnet ring ยัดเข้าไป โทปาส โทปาส กลัวบัวรดน้ำทำไมวะเนี่ย sap ทิ้งไป เราก็ลงไป checkpoint เย้ เย้ อ่ะ ให้ แถม เอาไปเลย โอเค ขึ้นไป เราไปซื้อไอ้นี่ครับ ไปซื้ออาหารร้านกัด แต่เรากลับไปเก็บของก่อน ตุน เอ๊ะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมเห็นไปครับ ให้โคนกูด้วย สุดยอดไปเลย ของดีๆทั้งนั้น ของมาเก็บครับ แล้วไปร้านกัดกัน ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เอามานี่ ไปขายโตปาส โตปาส เอาไปเลย เอาไปหมดลังเลย ไปซื้อของร้านกัดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็ปิดคลิปกันนะครับ เราอยากได้ สปาเกตตี้ พิซซ่า โคตรแพง ผมว่าซื้อสลัดคุ้มสุด 9 ชิ้น เอามา ซื้อหมดอะ 2,000 เอาไว้แดก ยามยาก ยามลำบาก เวลาลงเหมืองก็เอาลงเทีย1ชิ้น น่าจะพอครับ มาสลับฝั่งกันปะวะ สีแดงสลับฝั่งกันครับ <laughs> อันนี้ที่จริงมันต้องเป็นสีขาวไง อันนี้ต้องเป็นสีแดง สุดยอด ขายสลัดทิ้ง เอ้ย ไม่ใช่ ดูดาบใหม่ซะก่อนโคโต้ จุดไฟจะได้สว่างสว่าง เฮฟนอนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขายโคตรเยอะเลย ฟาร์มมิ่งเนี่ย
แล้วนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอ้ยคนละแชร์นะครับ แชร์นี้นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดด้วยนะครับ